สวัสดีครับ ผมแม็กไทยคาร์นะครับสำหรับคนที่ใช้รถรุ่น mg HS รุ่นนี้อยู่นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับอ่าตัวนี้นะครับลูกค้าไปทำที่อื่นมาไม่จบนะครับผมลูกค้านะครับมาเปลี่ยนจอ Android แต่อยากจะได้ฟังก์ชันเดิมไม่ว่าจะเป็นแอร์อะไรต่างๆนะครับอ่านี่คือฟังก์ชันเดิมเลยนะครับแอร์ก็สามารถปรับผ่านนะครับตรงจอได้เลยแล้วก็ control พวงมาลัยนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างนะครับสามารถใช้ได้ตามปกตินะครับอ่าทีนี้เรามาเข้าเกียร์ถอยดูนะครับมาเข้าเกียร์ถอยดูนะครับกล้องหลังนะครับก็ปรับตามพวงมาลัยนะครับอ่าเนี่ยครับกล้องหลังก็ปรับตามพวงมาลัยนะครับ จอตรงรุ่นนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ทุกอย่างตรงรุ่นหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ เอ็ม จี นะครับกำลังมองหาร้านนะครับที่ติดตั้งจอ Android แล้วก็อยากได้ฟังก์ชันเดิมทุกอย่างเนี่ยของรถเนี่ยตามปกติเนี่ยก็สามารถติดต่อมาได้ที่ไทยคาร์เลยนะครับ ขอบคุณครับ